สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ๆ กลับมาพบกับเขยสุพรรณ Channel เหมือนเดิมนะคะ มามาหายหายแต่ยังไม่จากไปไหนนะคะ พี่ๆยังอยู่เหมือนเดิมนะ วันนี้น้องพาพี่ๆมาดูไม้ ไม้จอมที่ เป็นต้นแม่ที่น้องผ่าทำจำนวนไว้ แล้วก็วันนี้จะมีจำนวนมาแบ่งด้วยนะคะ ก็จะพามาดูก่อนว่า ตอนโตเป็นยังไงเนาะตอนโตรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงนะคะนี่อย่างต้นนี้ ต้นนี้ยักษ์ปักหลั่น ปักหลั่นกับสืบมะสืบมะคามไม่เหมือนกัน
อืมคนละอย่างนะพี่
เนาะ คนละอย่างกันเลยนะ
โอ้
ลักษณะการป้ายจะไม่เหมือนกันนะคะพี่ๆใช่ทรงใบก็ไม่เหมือนกันเห็นปะ
ตรงใบไม่เหมือนกันแล้ว นี่เต็มฟอร์ม
นี่คือเต็มฟอร์มของยักษ์ปักหลั่นแล้วนะคะ จริงๆอันนี้มันจะต้องออกชมพูนะ
กำลังกระสีเนี่ย
เนี่ยมันกำลังกัดสีเห็นปะเนี่ย
ป้ายป้ายป้ายเลย
ยักษ์ปักหลั่นก็เป็นตัวป้ายเหมือนกันเนี่ยถ้าใบแก่ๆมันก็จะประมาณนี้ นี่คือแก่จริงๆนะเนี่ยใบเก่า
เนี่ยใบใหม่
นี่คือใบเก่านะ แก่ๆเก่าๆเนี่ยอันนี้ใบใหม่ปะสวยปะ ยักษ์ปักหลั่นนะคะ อันนี้เป็นยักษ์ปักหลั่นนะวันนี้น่าจะมีจำนวนนะวันนั้นเห็นแวบๆน่าจะแบ่งได้ละเดี๋ยวแบ่งให้นะคะนี่อันนี้เป็นยักษ์ปักหลั่นสวยเลยเดี๋ยวพี่ๆดู อันนี้มันมาหนูน้องแค่มาพักฟื้นไว้ในตู้นะคะ หลังผ่าเนาะถ้าแข็งแรงก็จะต้องย้ายออกนะคะเราเราต้องใช้พื้นที่เนาะหมุนเวียนตู้ <laughs> ใช้สอยอย่างประหยัดนะคะ ใช้สอยอย่างประหยัดแล้วก็มีมีต้นไหนอีกเออนี่น้องจะให้ดูแสงทองคำ นี่เห็นปะนี่อันนี้คือเป็นต้นรุ่นพี่ต้นหน่อเห็นปะเนี่ยเริ่มออกสีแล้วเห็นไหม
เริ่มภาษีแล้ว
เอามาดูทางนี้ก็ได้เนี่ย
ไม่ได้เห็นเห็น
เนี่ย คือแสงทองคำเนี่ยผ่าแผงมาจากเศรษฐีสุพรรณเนาะเพราะฉะนั้นเวลาถ้าเขาเต็มฟอร์มเนี่ยเนี่ยเห็นไหมนี่ก็เริ่มกัดสีแล้วเห็นปะ พร้อมกับด่างเหลืองไปด้วยในตัวเห็นไหมคะเริ่มกัดสีชมพูแล้วแล้วก็ด่างเหลืองไปด้วยในตัว แสงทองคำยังมีแบ่งอยู่นะคะแต่แนะนำถ้าพี่ๆท่านใดยังไม่มีอ่ะให้รีบนะ ให้รีบเก็บนะคะเพราะว่า ถ้าหมดแล้วต้องรอชุดใหม่นะถ้าถามว่าน้องมีไหมน้องมีค่ะเพราะว่าน้องนี่แบบ สารตั้งต้นเลยแหละเกือบจะเป็นสารตั้งต้นแหละ <laughs> นะแล้วก็ได้แม่พันธุ์ที่แบบว่าจ่ายลูกด่างกระจายตรงปกแบบนี้ทุกต้นเลยนะคะ คือแบบได้ตรงแม่มากๆเป็นตัวเป็นบอนเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นบอนผ่าแผงที่แบบ
นิ่งไม่ใช่นิ่งแล้ว
นิ่ง นิ่งแบบ นิ่งนิ่งนิ่งเลยอ่ะนิ่งมากนะคะ
ก็จะด่างมากด่างน้อย
ใช่ตรงปกมากๆเลยเนี่ยบ้านแสงทองคำ
ไม่ค่อยงอเลย
แต่ถามจริงๆว่าต้นแม่นะคือด้วยความที่น้องล้มต้นเนาะน้องก็เลยจะไม่มีต้นแม่ให้ดูนอกจากรูปที่ถ่ายเก็บไว้นะคะ น้องถ่ายน้องน้องผ่าล้มต้นเนาะก็จะมีรูปตัวอย่างให้ดูอยู่แล้วก็ต้นนี้เป็นต้นพี่นะคะก็คือไม่ไม่ใช่ต้นพี่หรอกต้นหน่อ อันนี้คือต้นหน่อนะคะเนี่ยเห็นปะ
ไม่หน่อครับ
เนี่ยมันก็จะกัดชมพูเต็มใบแล้วก็จะมีด่างเหลืองบางใบก็จะด่างขาวนะคะแต่สวยนะ เอ่อแสงทองคำเออนี่ไงนี่ไงสุมคานี่น้องจะให้พี่ดูว่ามันไม่เหมือนกัน ว่ามันไม่เหมือนกันกับ ยักษ์ปักหลันเห็นไหมเห็นไหมพี่ๆดูนะดูกระดูกดูตรงที่ป้ายนะเห็นปะ
มันก็ เป็นหนุมานน่ะ หนุมานที่มันป้ายนั่นแหละ
อันนี้คือหนุมานป้าย
ใช่ก็ถูก
จะอมพระพาเข้าเฝ้าพี่ๆดูง่ายๆแบบเนี่ยกระดูกมันก็จะเป็นลายอย่างเงี้ยแต่มันป้าย
แต่เวลาป้ายเขาสวยมันเป็นชมพูจัด
ใช่ หนุมานสุมาคาก็คือหนุมานนี่แหละแต่เป็นตัวแผงที่มันป้ายกับยักษ์ปักหลันมันจะไม่เหมือนกันนะคะสุมาคาไม่แน่ใจมีหน่อแบ่งไหมคือถ้าหาบอนเก่ามาหาน้องได้นะคะ ถ้าพี่ๆอยากได้บอนเก่าอะมาหาน้องได้เลย <laughs> จะมีมีค่อนข้างเยอะแต่ไม้ใหม่อะ
นี่ดูจากจากขนาด
น้องสู้เขาไม่ได้เลยนะไม้ใหม่น้องสู้เขาไม่ได้เลยจริงๆแต่ถ้าพี่ๆต้องการไม้เก่าเนี่ยมาหาน้องได้เลยนะคะอ่านี่เรืองสุนทรนี่เรืองสุนทรก็สวยนะคะเรืองสุนทรก็กำลังสวยเลยต้นนู้นเป็นอะไรนะ
มันจะเปิดอย่างนั้นแหละ ศรีรามเทพนคร
เออ ศรีรามเทพนครเพิ่งจะลงปลูกน่าจะยังแบ่งไม่ได้
เขาเขาคนละตัวกับไอ้มหาดิลกนะ
ใช่คนละตัวกันกับมหาดิลกภพ
มหาดิลกเขาก้านดำอันนี้เขาเขาจะก้านเขียว
อืม ใช่แต่กระสีเหมือนกันนะคะคล้ายๆกัน คล้ายๆคล้ายๆนะคะ
ไม่เหมือนทีเดียวตัวนั้นมันแดง
ไม่เหมือนซะทีเดียวใช่
ใช่ใช่แดงแดงกระดูกเขียวนะ
แต่สีรามเนี่ยสวยเหมือนกันพี่พี่สีรามเทพนครสวยเหมือนกัน
ใช่แดงเป็นแดงกระดูกเขียว
หางหงโบราณนี่แบ่งได้ยัง
หางหงส์พี่ปู
ไม่พออ่ะ
อืม
<laughs> ไม่พอกับความต้องการเลยนะพี่หางหงโบราณเห็นไกลๆนะคะ
หางหงส์ก็ชมพู หางหงส์ก็จะเป็นสไตล์ชมพู ชมพูสวย
ใบหอกใบยาวเนี่ยตอนนี้กำลังมา ใช่
ๆมีสิงหนนี่ไงนี่อยู่แล้วสิงหนนี่
อ่าแล้วก็ตัวนี้ตัวนี้นี่ อะไรนะพระเจ้าเสือ
ไอ้นี่มันโซมไปแล้วพระเจ้าสวยใบใหม่มันไม่ค่อยโดนแดด
พระเจ้าเสือเนี่ยเห็นปะ
ตรงนี้ไม่ค่อยมีแดด
นี่นี่ถ้านี่ถ้าแดดดีๆก็จะเต็ม
อืม
เขาเรียกว่าอะไรนะเดี๋ยวขออีกชื่อหนึ่ง พญาเสวตฉัตร
ใช่
อ่าพญาเสวตเสวตฉัตรหรือว่าพระพระเจ้าเสือ
พญาเสวตชาติ
อันนี้ก็ต้องไปดูอีกทีนึงไม่แน่ใจว่ามีไหมไม่แน่ใจว่ามีแบ่งไหม
ไม้เก่าตัวนี้เก่ามากตัวนี้
<laughs> ว่าแบ่งได้หรือยังเออต้องพูดแบบนี้เนาะนะคะเดี๋ยวมาดูกันค่ะพี่ๆว่ามีอะไรแบ่งบ้างนะคะสำหรับวันนี้เนาะเดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งนะคะนี่น้องให้ชมอีกทีหนึ่งสำหรับยักษ์ปักหลันน้องชอบมาก ถ้าชอบไม้เก่าอ่ะพี่ๆมาหาเขยสุพรรณ Channel ได้เลยนะคะทักหาน้องได้เลยค่ะจะโทรจะ add ไลน์ก็ได้ถ้าเป็นบอนเก่านะนะ
นี่เราก็มีเนี่ย
มาถูกทางเลยถ้ามาเจอน้องนะคะ
ที่เขาบอกว่าตัวป้ายอ่ะ
ใช่ นี่นี่นี่เอออันนี้
ไอ้ พรเวสสุวรรณเนี่ยเราก็ผ่าแผงได้เห็นไหม
นี่ อ่ะ ศิลาหุ้มทองแผง
ไม่ใช่
เอ้ยศิลาเพชร
ศิลาเพชร
<laughs> ขอโทษ
ที่เขาไปตั้งชื่อเป็นพรเวสสุวรรณ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเออแล้วก็มานี้เดี๋ยวน้องน้องให้ดูอีกอันนึงน้องให้ดูอีกอันนึงเดี๋ยวมาดูกันค่ะพี่พี่นี่มาเดินตามมาเลยขี้เกียจตัด <laughs> พูดตรงๆขี้เกียจตัด นี่น้องพี่จะให้พี่ๆดูต้นนี้นะคะ ขี้เกียจตัดคลิป มากันยาวๆไปเลยนะคะ มากันยาวๆไปเลยก่อนที่จะไปดูไม้ที่จะแบ่ง อ่าอันนี้น้องให้เคยให้พี่ๆดูไปแล้วเนาะว่าเป็นจักรพระนารายณ์แผงตอนนี้เหลือแบ่งแค่ไม่กี่กระถางนะ กระดูกเด่นๆแบบนี้เลยค่ะ ตัวแผงนะคะพี่ๆน่าจะเหลือแค่กระถางเดียวหรือสองกระถาง จะหมดละนะคะ ต้องรอชุดต่อไปแล้วนะเนี่ยเห็นไหม เนี่ยใบยาวกระดูกเด่นๆแบบเนี้ยพี่ๆดูนะสีกระดูกคือเด่นชัดมากนะไม้กระดูกถ้าชอบนะคะ ตัวนี้เป็นจับพระนารายณ์แผงเหลือไม่กี่กระถางแล้วนะต้องรีบนะ ส่วนตัวนี้เป็นจับพระนารายณ์เลย ถ้าไม่แผงนะคะ จะเป็นแบบนี้จริงๆเขาจะกัดขาวได้เต็มใบกว่านี้นะคะ
โอ้แม่มันออกข้างนอกออกนะ
ใช่ต้นเต็มฟอร์มอ่ะ น้องแนะนำให้เลี้ยงนอกตู้นะคะ อันนี้ก็แค่มาพักฟื้นไว้เฉยๆเนี่ยจริงๆต้องเลี้ยงนอกตู้สำหรับจักรพระนารายณ์นะคะ
ไม้ก็ต้องเลี้ยงนอกตู้สวย
จริงๆไหนอ่ะมันจะกัดขาวหมดเลยแล้วก็กระดูกเห็นปะกระดูกมันก็จะเหมือนกับตัวแผงเลยเพียงแต่ว่าพื้นใบมันไม่เหมือนกัน อันเนี้ยจะกัดขาวเต็มใบตัดกับกระดูกเนี่ยสวยมากนะคะสำหรับจักรพระนารายณ์นะคะ เดี๋ยววันนี้มีแบ่งเหมือนกันตัวทั้งตัวเดิมทั้งตัวแผงนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่ามีอะไรแบ่งบ้างค่ะมาค่ะพี่ๆมาดูต้นที่น้องแบ่ง เดี๋ยวแป๊บนึง <laughs> อ่ะอันนี้คือ
จากดิจิทัล
จาก จากพระนารายณ์ อันนี้คือตัวเดิมนะคะ ตัวดั้งเดิมอ่ะ นี่ เหมือนเดิมคอนเซปต์เดิมนะคะ น้องใส่สองต้นในกระถาง จากพระนารายณ์อันนี้เป็นตัวเดิมนะคะ พี่ๆไม่ใช่ตัวแผงนะ สั่งซื้อน้องก็ง่าย ๆนะคะ ไม่มีไม่มีไลน์ไม่เป็นไร ขอให้มีโทรศัพท์พี่ๆเล่น YouTube สามารถกดเบอร์โทรหาน้องได้เลย ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า ค่ะ โทรได้ add ไลน์ได้นะ หรือจะสแกน คิว อาร์ code ถ้ามีนะคะ ไม่เป็นไร ถ้ามีก็สแกน คิว อาร์ code ได้นะคะ add ไลน์ทักทายทิ้งไว้ก่อนได้ ถูกใจไม่ถูกใจไม่เป็นไรนะคะ ทักทายทิ้งไว้ก่อนได้เลย ครั้งหน้ามาเจอกันอีก ถ้าเจอต้นที่ถูกใจค่อยสั่งซื้อกับน้องก็ได้ไม่เป็นไรนะคะ แต่ไหนๆวันนี้ถ้าได้มาเจอกันแล้วนะคะ น้องฝากกดติดตามช่องไว้ด้วย add ไลน์ไว้ได้เลยนะคะ
เริ่มกัดขาวแล้ว
นี่มันก็เริ่มแล้วนะ
เห็นไหม กัดขาวแล้วเนี่ย
เนี่ยเห็นไหมเริ่มแล้วเนาะใช่ไหมเนี่ยมาแล้วเนี่ย
พื้นใช่มันเริ่มกัดขาวแล้วเนี่ยตัวเนี้ย
นี่เริ่มแต่เด็กเลยนะเนี่ยเริ่มกัดสีแต่เด็กเลยใช่
อืมไม้หัวพอดไง
จากพระนารายณ์นะคะ ตัวนี้น้องแบ่งให้ที่เจ็ดสิบบาทกระถางสี่ค่ะพี่ๆต้นไม่เล็กนะคะ ไม่เล็กนะพี่ๆเอาไปเลี้ยงอีกสักสองใบลงกระถางหกได้แล้วไม่มีดิน
เป็นกอนี่ทำฟอร์มกอ
ก็สั่งดินกับน้องได้นี่ ดินใบก้ามปูหมักธรรมชาติแบบที่น้องใช้จำหน่ายเป็นเซตนะคะ เซตละห้ากิโลกรัมโดยประมาณลูกค้าสั่งแล้วซื้อซ้ำน้องบอกเลยนะคะ สั่งแล้วก็มาซื้อซ้ำได้นะคะ เอาใหม่ขายก่อน <laughs> ขายดินแป๊บ <laughs> เซตละหนึ่งร้อยอ่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทสำหรับพี่ๆท่านใดที่โอนเงินนะคะ ดินใบก้ามปูหมักธรรมชาติแบบที่น้องใช้อยู่นี่เลยนะคะ ทุกวันนี้ใช้ในสวนนะคะ แต่ถ้าเป็นแบบ เก็บปลายทางอยู่ที่เซตละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทเท่านั้น นี่อันนี้อะไรปิ่นปทุม
ใช่
ปิ่นปทุมวันนี้น้องให้ ห้าสิบบาทเลยอะ
โอ้โหป้ายสวยมากเหมือนแม่มันเลยเคยเห็นเขาจะใครเคยเห็นแม่มัน
เอาเออเนี่ยวันนี้แหละวันนี้มันต้องเป็นวันของเรานะคะ
ใครเคยเห็นแม่มันจะบอกว่าสวยมาก
ปิ่นปทุม ปิ่นปทุมใบยาวค่ะพี่ๆเป็นบอนป้ายน้องให้ห้าสิบต้นนี้
อืมสวย
ขายไปด้วยเนาะ <laughs> ขายไปด้วย แล้วก็ให้ดูไปด้วย
มด
ค่าส่งสำหรับบอนสีนะคะ
มดมด
พี่ๆค่าส่งสำหรับบอนสี เหมาจ่ายแค่หกสิบบาทเท่านั้นน้องไม่บวกเพิ่มใดๆทั้งสิ้นนะคะ ไม่บวกเพิ่มนะพี่ๆจ่ายแค่หกสิบบาทตลอดสายส่งด่วนของไปรษณีย์ไทย รอบส่งมีให้พี่ๆทุกวัน แล้วก็ต้นนี้นี่ไงที่น้องให้ดูนะคะ ยักษ์ปักหลัน
ใช่
อ่ะเธอหยิบให้หน่อย
ปาก
อ่ะที่น้องบอกเมื่อกี้ที่พาดูต้นแม่เนาะ
ลัน เนี่ยต้นแรกก็ป้ายเลยเนี่ยเนี่ย
ใช่เห็นไหมนี่เห็นไหม
ป้ายเลย
นี่ป้ายแล้วเห็นปะออกน้ำตาล อันนี้จะใส่กี่ต้นคะ
ต้นเดียว
อันนี้ใส่ต้นเดียวอ่ะไม่เป็นไรแต่ต้นใหญ่แล้วห้าสิบบาท ต้นหรือสองต้น
สองต้นค่ะสองยอด
สองยอดอ่ะสองต้น
เออปลูกสองต้นเลย
อ่ะไม่เป็นไรน้องบอกราคาไปแล้วห้าสิบก็คือห้าสิบ ยักษ์ปักหลั่นค่ะพี่ๆสองต้นในกระถางเหมือนเดิม อ่ะน้องให้ที่ห้าสิบบาทนะคะ ไปเธอเอาลงดิ
มดมาเต็มเลย
อ่ะเดี๋ยวมาดูต่อค่ะพี่ๆเดี๋ยวมาดูต่อว่ามีอะไรอีกเดี๋ยวขอเล็งเล็งชี้เป้าแป๊บหนึ่งนะคะ
นี่
มาต่อมาต่อเลยค่ะพี่ๆแป๊บหนึ่งนะคะไม่ได้ได้น้องเล็งเป้าแล้วแต่ขอดูป้ายก่อน หงเดรุน สองต้นในกระถาง หยิบหน่อยค่ะ <laughs> ไม่มีความสามารถเลยเหรอ
มันหยิบยาก
ใช่มันหยิบยาก
กระถางมันชิด
อ่ะหงเดรุนสองต้นในกระถางเหมือนเดิมค่ะพี่พี่ไม้กัดสีแต่ถ้าได้กัดสีปุ๊บสวยเลยนะคะเห็นป่ะสองต้นในกระถางฟอร์มกอเอาไปที่หงเดรุนสองต้นน้องขอเจ็ดสิบ
กำลังงาม ฟอร์มกอ
นะพี่พี่จ๋าขอขอเจ็ดสิบบาทนะจ๊ะสำหรับหงเดรุน
อ่ะอันนี้ไปนี่
เอ่อ
ใครชอบหวานๆนี่
นางมนโท
อ่ากัดสีเลย
อ่ะมา อ่ะมานางมนโทฟอร์มกอ
ฟอร์มกรของกร
พี่ถ้าหาบอนเก่าพี่พี่ต้องมาหาน้องนะนี่อ่ะนางมนโทหวานเจี๊ยบฟอร์มกอสองต้นในกระถางเช่นเดียวกันเอาไปห้าสิบบาทค่ะอันนี้คือสีจริงไม่มีปรับแต่งใดๆทั้งสิ้นนะคะ เนี่ยเอาไปที่ห้าสิบบาทพอนะคะนางมนโทตับรามเกียรติ์ภรรยาของทศกัณฐ์นะคะห้าสิบบาทและ และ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 ตู้นี้มีอะไรให้น้องจกอีก ตู้นี้มีอะไรให้น้องจกอีกเอ่ย
มีนี่เนี่ยมาฝั่งนี้ก็ได้นี่
อันนี้อะไรอ่ะเธอ อันนี้ใบยาว
จะเป็นรณพักนะ
อ่ะรณพักห้าสิบค่ะ
สองต้นสามต้น
สองหรือสามต้นไม่แน่ใจ
ปลูกปลูกไว้ก่อน
อ่ะเอาไปสองต้นสองต้นรณพักสองต้นห้าสิบบาทค่ะพี่พี่เลี้ยงอีกสองใบย้ายลงกระถางหกได้เลยไม่มีดินเช่นเดิมสั่งกับน้องได้นะจ๊ะ สั่งที่น้องได้เลยนะคะ อ่ะแล้วก็มีตู้ไหนอีก
นี่ นี่กลับหลังมานี่
อ่ะหันหลังกลับอ่ะหันหลังกลับหันหลังกลับ
หลังจากมาตรงนี้ไหม
หันหลังกลับมาตรงนี้
มาตรงนี้
มาเธอไหนเอ่ยอ่านี่ไงอ่ะอันนี้จากแผง จากพระนารายณ์แผง
ไม่เหมือนกันนะ
ไม่เหมือนกันเห็นไหมน้องบอกแล้วไม่เหมือนจริงๆอ่ะมาวางเทียบกัน
มันไม่เหมือนกันนะกระดูก อันนี้มันจะขึ้นแดงเลย
อ่ะพี่ๆดูเห็นปะ นี่คือซ้ายมือที่น้องถือนะคะนี่คือซ้ายมือเนี่ยต้นเนี้ยจากพระนารายณ์แผงเห็นไหม
มันจะแดง
มันจะออกแดงแล้วก็กระดูกแดงนะคะ
อันนี้เขียว
ส่วนถ้าเป็นจากพระนารายณ์ตัวเดิมนะคะมันจะเป็นเขียวกระดูกแดงแต่ว่าเขียวตรงนี้มันจะกัดสีที่น้องให้ดูต้นแม่เมื่อสักครู่นะคะมันจะออกขาวใช่
เขียวกระดูกแดง กัดขาว อืม
สวยงามทั้งคู่แล้วน้องก็ใส่เป็นสองต้นในกระถางเหมือนกันนะคะ ราคาเท่ากันค่ะพี่ๆเอาไปเจ็ดสิบบาท หาไม้หลักสิบมาหาน้องเลยนะ <laughs> หาไม้หลักสิบให้มาหาน้องเลยนะคะ มาที่ต้นนี้ต่อค่ะ อันนี้เป็นกอรวมกอรวมก็คือต้นนี้มีสุพรรณหงส์หนึ่งต้นแล้วก็ อ่าไม้มีชื่อแต่จำชื่อไม่ได้เพราะว่าไม่ได้ปักชื่อไว้ค่ะพี่ๆไม่แน่ใจว่าอะไรอ่ะ
โรนผักอ่ะ
ไม่หล่นนะพักก็ขุนเมืองหรือไม่ก็
ไม่ใช่ขุนมันกระดูกกระดูกดำ
ไม่แน่ใจอ่ะ
อันนี้คนคุณ
ไม่เป็นไรเราเอาเอาเป็นแบบไม่ไม่แน่ใจชื่อดีกว่า
คุณเมืองจะมีสถาน
ไม่เป็นไรเอาบอกไปไม่แน่ใจชื่อดีกว่าเพราะเราไม่ชัวร์
อืม
เพราะว่าด้วยความที่ไม้มันยังเล็กอยู่
อืม
อากอรวมสุพรรณหงส์หนึ่งต้นแล้วก็บอมีชื่อแต่จำชื่อไม่ได้นะคะพี่พี่พี่สั่งน้องแค่ว่ากอรวมก็พอ
มันเล็กนี้มันเลยดูยาก
นะคะกอรวมก็พอเจ็ดสิบบาทนะคะสองต้นในกระถาง กอรวมเจ็ดสิบอ่ะ ซับพนมได้ไหม
เนี่ย
อะไรคะ
แสงสำคัญ
แสงทองคำอ่ะต้นใหญ่ๆไปเลย
ดังกระจาย
ด่างกระจายอ่ะให้ให้เห็นชัดๆสู้แดดกันหน่อยเห็นไหม ด่างกระจายต้นนี้ เฉพาะต้นนี้นะวันนี้น้องให้เจ็ดสิบ แสงทองคำเฉพาะต้นนี้วันนี้น้องให้เจ็ดสิบ แต่ถ้าพี่ๆจะเอาสวยๆขอสวยๆโชว์โชว์สักหนึ่งต้นสิคะ
สวยๆต้องเป็นตรงนี้
เอาทางนู้นต้องเป็นทางนู้นค่ะ
อืม
เราเราต้องไปทางนู้นมา
ไอ้
เราอ้อมไปอีกไหม
เดินพาลูกค้าเดินไปหน่อย
เราต้องอ้อมอีกไหมเนี่ยขาวๆนี่อันนี้คือหนุมานหาวนะ
เดินไปทิศนึง เออเนี่ยงอแงที่สุดเลยนะมันจะเลี้ยงเนี่ย
อ่ะหนุมานหาวแต่เดี๋ยวว่าเดี๋ยวน้องขออีกสักใบสองใบเดี๋ยวน้องมาแบ่ง
มันถึงจะให้ลูกค้าได้ใช่มันต้องสมัคร
ใช่ใช่ นี่เลืองป่ะ เลืองไหมเลืองออกเม็ดแล้วนะ
ไหน ไม่ใช่
เลืองพันอะไร
อ๋ออันนั้นใช่
เออเราก็ว่าเลืองนะออกเม็ดแล้ว
อันนี้เรืองพระนารายณ์ อ่าเรืองพระนารายณ์
ปล่อยเลยมาห้าสิบ
เอาไปดิ
อ่ะ
ดูแม่มันโอ้แม่มันแม่มันอยู่ข้างนอกแบบว่าแห้ง
ไปดูไปดูไปดูอ่ะ
ยก
วันนี้นี่พาเดินนะ
พาลูกค้า
นี่อันนี้พี่ๆไม่ต้องตกใจนะว่าคนเลี้ยงบอนทำไมปล่อยบอนอย่างนี้น้องปล่อยให้ขาดน้ำเพราะว่าน้องจะผ่านะ
นี่มันแห้งอ่ะไม่ได้ลงน้ำเลย
เดี๋ยวตกใจ <laughs> ใช่
ดูดิ
อ่ะมามาเธอหยิบมา
ดับดาวเนี่ย
หยิบมาหยิบมานี่เลย ถือไหวเปล่า
เบา <laughs> มันแห้ง
อ๋อมันใบน้ำมันแห้งนี่ไงนี่ไงอะเนี่ยเรืองพระนารายณ์
ไม่ได้เติมน้ำใช่
เรืองพระนารายณ์นี่ต้นโตเห็นปะไม้กัดสีเป็นไม้ที่กัดสี
นอกตู้
อดทนได้นะพี่ๆจะแบบ เวลาที่น้องกัดสีแล้วพี่ๆจะตื่นเต้นมาก
สวยก็ตอบปอมกร
ใช่จะทำฟอร์มกอเลยเรืองพระนารายณ์ห้าสิบค่ะนี่อ่ะนี่ ต้นลูกกับต้นแม่คู่กันในมือนะห้าสิบ น้องขอแวะพักตรงนี้แป๊บหนึ่งค่ะพี่ๆอันนี้คือ เกอิชา เกอิชาจะเป็นบอนด่างเดี๋ยวขอขั้นนิดนึงขอขั้นด้วยบอนด่างนิดนึง เกอิชาเป็นบอนด่างเดี๋ยวน้องให้ดูรูปต้นเต็มฟอร์มอีกทีนึง จริงๆน้องจะด่างขาวนะคะ
ดูลากกันนะ ในนอกตู้เนี่ยเลี้ยงนอกตู้
ใช่ไม้นอกตู้
ลากขาโจ้เลย
จริงๆอ่ะต้นนี้คือไม้ด่างขาว แต่ว่าเนี่ยมันออกเหลืองนะคะพี่ๆมันอยู่นอกตู้เห็นปะมันด่างนะมันด่างนะคะไม่ใช่ไม่ด่างนะเห็นไหมเนี่ยแต่ว่ามันออกเหลืองด้วยความที่มันอยู่นอกตู้เกอิชาแล้วดูราก
เลี้ยงนอกตู้
ดีไม่ดีและดูเทียบอ่ะเธอขอมือหน่อย เทียบขนาดมือเห็นไหมไม้กระถางสี่พี่ๆแต่มันต้องย้ายแล้วแหละมันต้องไปหกไปแปดแล้วเนี่ย
ต้องย้ายตั้งนานแล้ว ไม่งั้นมันพุ่งแล้วเนี่ย
ปะ อืมมันพุ่งแล้วเนี่ยอย่างต้นเนี้ยเห็นไหมอ่ะไหนดูอย่างต้นนี้ก็ได้เกอิชาเห็นปะด่างแต่มันเปลือกไงด้วยความที่มันอยู่นอกตู้เนาะ
ยังไม่ได้ทำอะไรมัน จับมัน
นี่อ่ะนี่นี่เห็นไหม เนี่ย เลือกได้เลยนะคะพี่ๆน้องยกมาสามต้นพี่ๆก็ไล่เลยหนึ่งสองสามเกอิชาวันนี้น้องให้ห้าสิบ ตอนแรกจะขายเจ็ดสิบไม่ขายละขายห้าสิบบาทพอเกอิชาเป็นไม้ด่างนะคะไม้ด่างนะ แต่อยู่แต่เลี้ยงนอกตู้ได้ค่ะ เป็นไม้ด่างที่เลี้ยงนอกตู้ได้ แต่นี่เนี่ยแม่มาเดี๋ยวมามุมนี้อีกหน่อยแสงทองคำ ใกล้จะหมดแล้วนะ เพราะฉะนั้นรีบนะคะพี่ๆนี่เห็นไหมเนี่ยถ้ามุมนี้จะเห็นชัดเลย เหลืองตัดกับ เหลืองตัดกับเขียวแบบชัดเจน อ่ะถ้าอย่างสวยๆอย่างเงี้ยน้องขอที่แปดสิบบาท มา แสงทองคำนะคะ อันนี้เรียกว่าสวยเลยเนี่ยเห็นปะ น้องต้องน้องพยายามหาแสงตัวเองก็ใส่หมวกด้วยเนี่ย สวยเลยเหลืองตัดเขียวแบบชัดเจนนะคะแสงทองคำ น้องให้แปดสิบ เนี่ย
เนี่ยจัดเม็ดแล้วแล้วที่แล้วยังไม่ขึ้นเม็ด
เห็นไหมเนี่ยสวย แปดสิบบาทพอ นี่แปดสิบนะคะ แสงทองคำอันนี้หน่อเธอแพ็คได้ไหมกระถางหก
ได้อยู่
ชื่ออะไรนะ
ไอ้นั่นมหาดิลกภพไง
มหาดิลกภพตับ ฉลองพระนคร
นี่กาสีใช่ไหม
กัดสีแล้วนะเนี่ยน้องให้วันนี้ ขอขอหลักร้อยนะพี่พี่ ร้อยละ
ร้อยแปด
อ่ะร้อยเจ็ดเขาบอกร้อยแปดหนูให้ร้อยเจ็ดไม้หน่อค่ะ อุดม เอ้ยมหาดิลกภพ
อุดมยังไม่โตใจเย็น
มหาดิลกภพกับพี่ๆไม้หน่ออันนี้ไม้กระถางหกนะ แบ่งกระถางเดียวค่ะ ไม้แยกหน่อเริ่มกัดสีแล้วนะคะ มหาดิลกภพ ตับฉลองพระนครนะคะ ตับฉลองพระนครเอาไปร้อยเจ็ดสิบบาท แล้วก็นี่ที่น้องบอก สุกมักค่ะใบอีกใบนึงดีไหม
รออีกใบก่อนก็ได้
เออรออีกใบหนึ่งก่อนแล้วกันโอเค
ถ่ายมันดูนะครับดูงงงิ้งไป
ใบมันน้อยไปหน่อย
นี่
นี่นี่นี่อ่ะ
ขึ้นเม็ดแล้วเนี่ย
ชื่ออะไรนะ
นินนิลเสน
นิลเสน นิลเสนต้นโตๆแบบนี้เลยกัดสีแล้วห้าสิบบาทค่ะ มีสองต้นปะสองต้นสองต้น
สองต้นนิลเสนปลูกสองต้นในกระถางหมด
สองต้นในกระถางห้าสิบนิลเสน
ชุดนี้แล้วชุดนี้เราปลูกสองต้น
นิลเสนสองต้นในกระถางห้าสิบ
สองต้นทุกต้นอ่ะ
อ่า
ทุกกระถาง
นินละ
ไหน
เดี๋ยว
นิลนนท์
นิลนนท์มา
นิลนนท์มีแค่ต้นเดียวที่ปล่อยนะอีกต้นอื่นมันยังเล็กอยู่
อ่ะโอเคมานิลนนท์นี่ไหมเริ่มออกสีแล้ว เดี๋ยวน้องคือต้นแม่เราอะ <laughs> ผ่าล้มแม่ เดี๋ยวขออนุญาตแปะรูปเจ้าของภาพนะคะ แปะรูปตอนโตตัวอย่างตอนโตให้ดูนิดนึงนะคะสำหรับนิลนนท์นะคะ
ก็ไม่กี่ชิ้นหด
ไม้กระถางสี่
หวงหัวเนี่ย
ให้เจ็ดสิบนะคะนิลนนท์น้องให้เจ็ดสิบนะคะเอาไปมีแบ่งให้ต้นเดียว
นิลนนท์นี่มันคู่กับแก๊งลิงอ่ะ
ก็นี่เนี่ยเนี่ยนิลนนท์นิลเสนเนี่ยค่ะนิลเอก
นิลนนท์นิลเอก
เดี๋ยว อันนี้นินนิลนนท์หรือนิลเอก นิลนนท์
นิลนนท์
นินปวดหัวมาก
นิลเอกยังไม่ได้งอกเลย
นินนนท์นินเอกอะไรไม่รู้
ยังไม่ยังไม่ได้ปลูกปลูกแล้วยังไม่โต
อ่ะ หงดารุณอันนี้ก็หงดารุณนะคะพี่พี่หงดารุณสองต้นในกระถางเหมือนกันเจ็ดสิบบาท มีอะไรอีกเธอ มีอะไรอีกไหมคะอ่ะเธอว่าเราเราจะไปเอาดารา มีกระถางเดียว ปิดละ
เธอเธอนี่เธอดูนี่นี่เธอถ่ายกินที่นี่ไป
อ่ะกิรินีกิรินีห้าสิบกิรินีห้าสิบอ่าคุกฝุ่นสองต้นในกระถางห้าสิบค่ะเห็นไหมแผ่นปะคุกฝุ่นอ่าปิ่นปทุมยังมีอีกนะคะพี่ๆเห็นป้าด้านในนะคะ
เราก็อยู่ใกล้ได้
ที่พี่ๆเห็นอยู่ป้ายน้องให้ห้าสิบบาทเหมือนกันเฉพาะวันนี้นะที่ลงคลิปวันนี้นะคะ วันนี้วันที่สองเมษายนนะคะสองเมษายนนะน้องให้ห้าสิบนะคะแล้วก็ต้นนี้ศรัทธาศูนย์ยังไม่กระสีแต่เริ่มแล้วนะคะสองต้นในกระถางเหมือนกันยักษ์ศรัทธาศูนย์ห้าสิบบาทนะคะอันนี้เดี๋ยวมลบแลเดี๋ยวค่อยแบ่งอ่ะดารานพรัตน์หลักสิบป่ะ
น้องเลย
ดารานพรัตน์ป้ายสวยๆแปดสิบบาท เห็นไหม
ดูไม้งองอยู่ไหน
ดู ป้ายสวย
ลูกค้าเห็นแล้วน่าเกลียดตายห่าเลยต้นนี้
เออไม่เป็นไรงั้นไม่ต้องหยิบมา <laughs> สมพังคงอ่ะต้นนี้ดารานพรัตน์ปิดท้ายที่ต้นนี้เลยแปดสิบบาทนะคะพี่ๆท่านใดสนใจต้นไหนนะคะจดชื่อโทรสั่งซื้อได้เลยนะคะศูนย์
ไม่
เก้า แปด สอง หก ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้าค่ะ ถ้าไม่มีไลน์ไม่ต้อง add ไลน์ค่ะยกหูโทรศัพท์โทรสั่งซื้อกับน้องได้เลยจ่ายเงินที่หน้าบ้านได้เพราะว่ามีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะไม่ต้องโอนเงินก็ได้แล้วน้องไม่ได้บวกเพิ่มเนาะค่าส่งเหมาจ่ายหกสิบบาทเท่านั้นค่ะส่วนดินหมักใบก้ามปูดินใบก้ามปูหมักธรรมชาติแบบที่น้องใช้ที่สวนอยู่นะตอนนี้น้องมีแบ่งจำหน่ายให้นะคะจำหน่ายเป็นเซตเซตละห้ากิโลกรัมโดยประมาณราคาเซตละหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทสำหรับพี่ๆท่านใดที่โอนเงินแต่ถ้าเก็บเงินปลายทางน้องขอ เซตละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทเท่านั้นนะคะ ชื่นชอบต้นไหนอย่าลืมนะคะโทรสั่งซื้อที่น้องได้เลยนะคะบอนสีเขยสุพรรณนะจ๊ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่ๆมีความสุขสนุกไปกับการเลี้ยงบอนสีนะคะสวัสดีค่ะ